สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เมื่อพระสยามเทวาธิราชมาขอคาถาปัดเป่าจากหลวงปู่มั่นท่านผู้ฟังครับ เมื่อพระสยามเทวาธิราชมาขอพบหลวงปู่มั่น เหตุการณ์ครั้งสงครามโลกครั้งที่สองท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า คราวหนึ่งท่านพักที่ดอยมูเซอร์ วันหนึ่งพระสยามเทวาธิราชพร้อมด้วยคณะเทพบริวาร ได้พากันมากราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่ พอรายงานตัวเสร็จท่านพระอาจารย์มั่น ถามถึงวัตถุประสงค์ของพระสยามเทวาธิราชตอบว่า เวลานี้ฝ่ายสัมพันธมิตร ได้มาทิ้งระเบิดที่กรุงเทพมหานครอย่างหนักหน่วง พวกข้าพเจ้าป้องกันเต็มที่ หลวงปู่มั่นถามว่ามีคนบาดเจ็บล้มตายไหม พระสยามเทวาธิราชตอบว่ามี หลวงปู่มั่นถามว่าทำไมไม่ช่วย ตอบว่าช่วยไม่ได้ เพราะเขามีกรรมเวรกับฝ่ายข้าศึก จะช่วยได้แต่ผู้ไม่มีกรรม สถานที่สำคัญและพระพุทธศาสนาเท่านั้น หลวงปู่มั่นถามว่ามานี่ประสงค์อะไร พระสยามเทวาธิราชก็ตอบว่า ขอให้ท่านบอกคาถาปัดเป่าลูกระเบิด ไม่ให้ตกถูกที่สำคัญด้วย หลวงปู่มั่นจึงกำหนดจิตพิจารณาหน่อยหนึ่งได้ความว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เมื่อพระสยามเทวาธิราชมาขอพบท่านพระอาจารย์มั่น เหตุการณ์นะครับเป็นเหตุการณ์ครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง คราวที่ท่านพักอยู่ที่ดอยมูเซอร์ วันหนึ่งพระสยามเทวาธิราชพร้อมด้วยคณะเทพบริวารครับได้พากันมากราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่พอรายงานตัวเสร็จท่านพระอาจารย์มั่น ก็ถามถึงวัตถุประสงค์ว่า พระสยามเทวาธิราชก็ตอบว่าเวลานี้ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดที่กรุงเทพอย่างหนักหน่วง พวกข้าพเจ้าป้องกันเต็มที่ หลวงปู่มั่นก็ถามว่ามีคนเจ็บคนล้มตายหรือไม่ พระสยามเทวาธิราชตอบว่ามี หลวงปู่มั่นถามว่า แล้วทำไมพระสยามเทวาธิราช ทำไมไม่ช่วย พระสยามเทวาธิราชก็ตอบว่าช่วยไม่ได้ เพราะเขามีกรรมเวรกับฝ่ายข้าศึก จะช่วยได้แต่ผู้ที่ไม่มีกรรม สถานที่สำคัญและพระพุทธศาสนาเท่านั้น หลวงปู่ว่ามานี้มีจุดประสงค์อย่างไร ท่านก็ตอบว่า ขอให้ท่านบอกคาถาปัดเป่าลูกระเบิด ไม่ให้ตกถูกที่สำคัญด้วย หลวงปู่มั่นจึงได้กำหนดพิจารณาแล้วได้ความว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา คณะเทพนั้นก็ได้สาธุและก็ลากลับไป โดยไม่เห็นกลับมาอีกเลย ท่านผู้ฟังครับ เกตประวัติปกิณกธรรมและพระธรรมเทศนาท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ จากบันทึกความทรงจำของหลวงตาทองคำจารุวัณโณ จากหนึ่งในคณะผู้จัดทำหนังสือลำลึกวันวานมีดังนี้ บันทึกของหลวงตาทองคำจารุวัณโณตรงส่วนนี้น่าจะมีจุดที่ผิดพลาดอยู่หลายประการ ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่ง เพราะหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเที่ยวธุดงค์อยู่ในป่าทางเชียงใหม่ ในระยะระหว่างปีพุทธศักราช 2472 ถึง 2482 ขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2482 ถึงพุทธศักราช 2488 แต่ช่วงที่ผ่านสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดในกรุงเทพมหานครนั้น เป็นช่วงปลายสงคราม ประมาณปีพุทธศักราช 2485 ถึง 2488 ซึ่งเป็นระยะเวลาที่หลวงปู่มั่นท่านกลับมาจำพรรษาอยู่ทางสกลนครแล้ว สำหรับคาถาที่หลวงปู่มั่นให้กับพระสยามเทวาธิราช นั่นก็คือ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา คือส่วนหนึ่งของพระคาถานกยุงทอง หรือโมรปริตนั่นเอง คำนี้หลวงปู่มั่นใช้เขียนบนผ้ายัน คล้ายผ้ายันมอบให้แก่โยมบางคน แล้วปรากฏเป็นที่น่าอัศจรรย์หลายประการ ท่านผู้ฟังครับ พระสยามเทวาธิราชคือใครมาจากไหน องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำมีคำตอบ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านตอบว่า พระสยามเทวาธิราชคือใครมาจากไหน พระสยามเทวาธิราชคือใคร องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านตอบว่า พระสยามเทวาธิราชนี้เริ่มมีเมื่อสมัยรัชกาลที่ 4มีนะ แต่ก่อนพระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นก็บูชาเทวา ชื่อนั้นชื่อนี้ที่เป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นคนสำคัญ ของอย่างนั้นอย่างนี้ต่อมา ในสมัยรัชกาลที่ 4ท่านเป็นนักปราชญ์ท่านเป็นนักบาลี ก็มาตั้งชื่อใหม่ว่า พระสยามเทวาธิราช หมายถึงว่าเทวดาทั้งหมดที่รักษาประเทศสยาม เมื่อปีพุทธศักราช 2518 ปีนั้น พระเจ้าอยู่หัวนิมนต์เข้าไปที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ เข้าไปทำบุญวันจักรี พอเข้าไปนั่งปั๊บ ไม่ต้องคุยกับใครละ บรรดาพระสยามเทวาธิราชมากันเยอะแยะ แล้วก็โอ้โห ไม่ใช่องค์เดียวสององค์นะ ไม่ทราบว่ามากเท่าใดในบริเวณเต็มไปหมด ไม่ใช่เฉพาะในวังนะ เราก็สงสัยว่าองค์ไหนชื่อพระสยามเทวาธิราช พอถามว่าองค์ไหนชื่อพระสยามเทวาธิราช ให้บอกชี้องค์นั้นก็ไม่ใช่ ชี้องค์นี้ก็ไม่ใช่ ต่างคนก็บอกชื่อของตัวเอง หมดก็เลยนึกขึ้นมาว่าอ๋อยังไงเทวดานี่ เลยบอกว่าถ้าไม่ใช่พระสยามเทวาธิราชแล้ว ทำไมล่ะ พระเจ้าอยู่หัวก็ดี พระราชินีก็ดีท่านทำบุญเพื่อพระสยามเทวาธิราช ท่านก็บอกว่า เขาอยากเรียกผมมาอย่างนั้นทำไมล่ะ ผมไม่ได้ชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ ก็รวมความว่าพระสยามเทวาธิราชจริงๆ ก็เป็นเทวดาที่รักษาประเทศไทยทั้งหมด สมัยก่อนเรียกประเทศสยามใช่ไหม ถ้าถามว่าใช่ คุณแบบไหนก็ต้องถือเทวดามีความดีอะไรบ้าง แต่ละคนมีความสามารถไม่เสมอกันอันนี้ตอบไม่ได้เกินวิสัย ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของยายแก่บ้านหนองผือชื่อกั้ง กับเทวดา โดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พรหมาจโลกา นี่ลงมาในนามของท้าวมหาพรหม ลงมาอาราธนาพระพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดสัตว์โลก เป็นบุคลาธิฐานเข้ามา ส่วนธรรมาธิฐานที่มีอยู่ในพระทัยก็คือ พระเมตตาล้วนๆที่จะสั่งสอนสัตว์โลก แต่กำลังพิจารณาวิญญาณดูสัตว์โลก เวลานั้นท้าวมหาพรหมก็เข้ามาผ่านในระยะนั้น พอพูดอย่างนี้เราก็ยังระลึกได้ ยายแก่คนที่ว่าอยู่บ้านหนองผือชื่อกั้ง แกอยู่บ้านของแก หลวงปู่มั่นอยู่วัด พวกเทพทั้งหลายมาเฝ้าฟังธรรมเทศนาว่าการ ถามปัญหาต่างๆกับหลวงปู่มั่น ทางนั้นแกอยู่บ้านฟังสินะ แกเรียนหนังสือที่ไหน คนสมัยนั้นไม่ได้เรียนหนังสือแหละ ตั้งแต่แม่หลวงตาบัว ยังไม่เห็นได้ โคตรหลวงตาบัว ยังไม่ได้หนังสือเลย จะมีกระเด็นออกมาแต่หลวงตาบัวได้หนังสือมา ไม่ได้มาก ก็เพียงพอโกหกโลก เอาว่าหลวงตาป.3 เขาก็ได้ เราก็ได้ป.3 แต่นั่งภาวนาก็เห็นพวกเทพทั้งหลายมา นี่แหละหลักความจริง ที่เห็นด้วยความจริง ด้วยจิตด้วยญาณความอย่างทราบของแก แกไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอะไรเลยนะ แกดูของจริง ของจริงที่ผ่านเข้ามา แกก็มาเล่าให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังโอ้ย พระเณรนี่เต็มหมดเลย ถ้าวันไหนใหญ่กั้งมา วันนั้นพระเณรรีบล้างบาตร เช็ดบาตรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เสร็จแล้วก็แอบเข้ามา ทางนี้ก็ขึ้นไป ศาลาเตี้ยๆดูจะประมาณเมตร เมตรกว่าเท่านั้นแหละ เป็นสองพัก พักล่าง พักหนึ่งพระท่านฉัน ศาลาไม่ใหญ่ และพอฉันเสร็จ แกก็ขึ้นมา เราทัพพีก็แอบอยู่นั่นแหละ ทัพพีแอบอยู่กับหม้อแกงนั่นแหละ แต่ไม่ได้รสอะไร ไม่ได้รสชาติของหม้อแกง สู้ใหญ่กั้งไม่ได้ เวลาแกมาบรรยายแกไม่ได้สงสัยนะ แกถามเลย นั่นเห็นไหมล่ะ เอาความจริงมาถาม ทำไมพวกอะไรอะไรที่มาจากข้างบน ไม่ได้เหมือนกันเลย ฟังดูสินะ ความละเอียดละออต่างกันเป็นลำดับลำดา มาเป็นคณะโอ้ยเต็มท้องฟ้า ลงมาเข้าหนองผือมาเป็นระยะระยะ เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวของหลักธรรมชาติความเป็นจริง แต่ละคณะไม่เหมือนกันเลยทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมไม่เหมือนกัน แล้วสุดท้ายที่เหลืองๆมาโอ้ยเหลืองอลามไปหมดเลย แผ่วพราวสว่างไปหมด มาที่ไหนสว่างไปหมดอันนี้เหลืองอลามแกว่านะ เราก็คอยฟัง ทัพพีคอยฟังถึงไม่ได้สด ได้ก็ดูเอา ท่านก็ไม่ได้พูดมากแหละเพราะอันนี้เป็นสิ่งภายนอก มีการกระทบกระเทือนได้ มีส่วนเสียได้ ท่านก็พูดพอเหมาะเห็นไหมจอมปาดนั่นเป็นอย่างนั้นนะท่านก็แยกออกไป มันเป็นด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของคนและสัตว์อยู่ในมนุษย์เราก็ไม่เหมือนกัน มีคนทุกข์ คนมีคนโง่คนฉลาดคนกรรมหนักกรรมเบาอันนี้พวกเทพทั้งหลาย ก็อยู่ในอำนาจแห่งกรรมเหมือนกันท่านบอกว่าเทพท่านไม่ได้บอกว่าเทพเทพเทวดากว้างขวางอะไร ท่านบอกว่าพวกเทพ อันนี้เขาก็อยู่ในวงกรรมเช่นเดียวกัน พวกนี้มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมต่างกัน พวกที่หยาบก็เทียบเอาเรื่องความหยาบความละเอียด พวกนี้เป็นอย่างนั้นพวกนั้นเป็นอย่างนั้น มาตามขั้นตามภูมิของตนที่มีกรรมเหนือเหมือนกัน ก็มาด้วยกันอย่างนี้ กรรมประเภทหนึ่งเป็นชั้นๆมาท่านก็ ย่อเอาว่าเป็นพวกเทพ เขามีหลายคณะมีหลายชั้นที่มา สวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นต่างๆกัน ทีนี้พอสุดท้ายแล้วก็ที่เหลืองนั่นแหละ อุ้ยแกถามนี่จ้อเลยนะ ที่เหลืองๆอลามสวยงาม สว่างไปหมดนั้นคืออะไร นั่นก็ไม่ใช่น้อยๆเหลืองอลามไปหมดเลยแกว่ามาสุดท้าย นั่นท้าวมหาพรหม ท่านพูดเท่านี้แหละท่านไม่ได้พูดมานั่นท้าวมหาพรหมแกฟังจริงๆนะ จ้อเลย คือแกได้เรื่องของแกมาแล้ว แกจะคอยฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นท่านก็อธิบายให้ฟังย่อๆไม่มาก ไม่เหมือนทางภายในแก้กิเลส ถ้าเป็นเรื่องแก้กิเลสใส่ผางผางเข้าไปเลย เรื่องอย่างนั้นท่านพูดเพียงเล็กน้อย เมื่อมีผู้มาเกี่ยวข้อง ท่านก็แยกแยะเพื่อให้เป็นหลักสักขีพยานตรงไหนตรงไหนที่ควรเตือน ท่านเตือนนะพวกนี้เกี่ยวกับพวกนี้ท่านก็เตือนเหมือนกันแน่เห็นไหมล่ะ แกไม่รู้ท่านเตือนเห็นไหมต่างกันอย่างนี้ เวลาแกพูดมาพูดอย่างไม่สะทกสะท้านนะนี่แหละคนเรา เมื่อเอาความจริงที่รู้ด้วยตนเองชัดเจนมาถาม ไม่ได้สงสัยมีแต่คอยจ้องจะเอาทางนี้ถามเป็นยังไง จ้องอยากฟังนี่ ของยายกังแกพูดอย่างนั้นแต่นานๆมาทีหนึ่งมาที่ไหนเรียกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกัน ท้องฟ้านี่สว่างไสวไปหมดเลย พวกนี้มาท้องฟ้าอากาศนี่สว่างไปหมดยิ่งคณะเรื่องเหลือง มายิ่งสว่างใหญ่ อันนี้ยิ่งน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าที่ผ่านมาทั้งหลายท่านมียิ้มนิดหนึ่ง โอ้ยน่าฟังนะ เวลาแกพูด แกพูดอย่างตรงไปตรงมา แกก็มาถามนะแกก็มีความ แยบคายของแก พอหลวงพ่อก็พ้นจากทุกข์ไปหมดถึงนิพพานแล้ว ยังทำความภาคความเพียรหาอะไรอีก หมดเวลาจะถามคนตรงไปตรงมาอย่างนั้นแหละก็จิตของหลวงพ่อถึงนิพพานแล้ว สว่างครอบโลกไปหมดแล้ว และหลวงพ่อจะภาวนาหาอะไรอีก ทางนี้ก็ตอบดีนะภาวนาจนตายแหละ เขาจึงเรียกว่านักรบ ท่านว่าก็น่าฟังก็ไม่ทราบว่าจะรบกับอะไร ก็รบกับความขี้เกียจขี้ขลาดในโลกนั่นแหละท่านแยกไปอย่างนั้นนะ รบกับความขี้เกียจขี้ขลาดในโลกเพราะโลกมันขี้เกียจนั่นแหละเห็นไหมล่ะ ท่านตอบน่าฟัง ทางนั้นก็หัวเราะฮ่าฮ่าแกถูกใจหัวเราะฮ่าฮ่า นั่นเห็นไหมล่ะ หลวงพ่อจะทำภาวนาไปหาอะไรก็หลวงพ่อถึงนิพพาน สว่างครอบโลกไปหมดแล้วจะภาวนาหาอะไรอีก ภาวนาจนวันตายแหละท่านว่า เพื่อชำระความขี้เกียจ ความขี้ขลาด ก็ของพวกเรานี่แหละ และท่านก็มีดีตรงนี้ ท่านไม่ได้ว่าเพื่อชำระความขี้เกียจคร้านของท่าน ความเกียจคร้านของพวก ปะเขปะขามันออกมาอ้อมแอมอยู่ตามนั้น แกถูกใจหัวเราะฮ่าฮ่านี่แหละเห็นไหมเป็นยังไง แกถามใครว่าเทวดามีหรือไม่มี แกถามใครเมื่อไหร่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ค้านเมื่อไหร่ ไม่เห็นค้านเป็นอย่างนั้นแหละของจริง ถ้าลงได้เจอเข้าแล้วไม่ต้องไปถามใคร ใครจะเชื่อไม่เชื่อค้านหรือไม่ค้านไม่สนใจความจริงเต็มสัดเต็มส่วน ไม่จำเป็นจะต้องหาสักขีพยานมาจากที่ไหนอีกแล้ว จ้าเข้าไปเลย ภายในก็เหมือนกันกิเลสสิ้นซากลงไป ผางเท่านั้นก็แบบเดียวกัน อันนี้ยิ่งอยู่กับจิตด้วย อันนั้นยังมาเกี่ยวข้อง อันนี้อยู่กับจิตมันจ้าเข้าไป แถวนี้มันก็หมดเลย คัดลอกจากหนังสือ เทวดา หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ